สวัสดีครับ วันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับ จากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลย ครับท่านผู้ชม ถ้ามีตลาดนัดก็ถ่ายทำที่ตลาดนัดให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เลือกซื้อเลือกหา ถ้าไม่มีนะครับรองเดี่ยวก็จะไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่อยากขายควายนะครับ ในอำเภอหล่มสักหล่มเก่าด่านซ้ายภูเรือนาแห้ว หรือแม้กระทั่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับส่งคลิปดีๆนะครับ ถ่ายให้ชัดๆ แล้วก็ส่งมาให้รองเดี่ยวรองเดี่ยวก็จะมาพากย์เสียงให้นะครับ ขอขอให้ ถ่ายเป็นแนวนอนนะครับ ถ่ายให้นิ่งๆ ให้ชัดๆ แล้วก็ส่งมาให้รองเดี่ยวรองเดี่ยวก็บริการ นะครับ ลงช่องให้ฟรีนะครับ โดยที่ไม่คิดตังค์นะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยากขายวัวขายควายนะครับ เป็นควายนะครับ วัววัวรองเดี่ยวไม่ไม่ได้ทำเพราะว่าไม่ค่อยมีความถนัดเรื่องวัวครับขอเป็นควายอย่างเดียวครับผม เอาโอเคครับ วันนี้รองเดี่ยวมีควายแคระนะ แม่ลูก น่ารักน่ารักนะครับ น่ารักแบบสุดๆ ประกันความเชื่องนี่ล้านเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ พร้อมที่จะเอามาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ก่อนจะนำเข้าฟาร์มก็คือ รับประกันความเชื่องแล้วนะครับ รองเดี่ยวแบบจับลูบคลำดูแล้วนะ เอามาไว้ที่ฟาร์มโอ้ได้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ เชื่องจริงๆ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ซึ่งหายากนะครับ ควายแคระ ถามว่ายากยากมากแค่ไหนนะครับ ก็ถือว่าการจะพัฒนาให้แคระให้สวยงาม ก็เท่าๆกับ ยากเท่ากับพัฒนาให้ยักษ์ให้ใหญ่ให้สวยนะครับ เป็นควาย สวยงามย่อส่วนนะ ควายแคระนะ ส่วนใหญ่ก็จะร้อยกว่าๆนะ เอามาทำเป็นแม่บล็อกครับ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ เอามาดูโคมแม่ลูกโคมนี้นะครับ น่ารักมากๆ ทั้งแม่ทั้งลูก อ่า แม่ก็ความสูงที่หนึ่งร้อยสิบห้าบวกลบนะ ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะท่านผู้ชม หนึ่งร้อยสิบกว่าๆเองนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาให้มันแคระลงกว่านี้นะครับ ส่วนลูกก็เป็นลูกสาวนะ เป็นลูกสาวนะ ยังไม่ถึงแปดสิบเซนนะครับท่านผู้ชม <laughs> ลูกสาวนี่ประมาณเจ็ดสิบถึงหรือเปล่าเนี่ยน้องเดี่ยวน้องเดี่ยวก็ไม่ได้วัดมันวิ่งอยู่เนี่ยนะ นะครับ เชื่องนะครับ ก็เทียบกับแม่เอาแม่ร้อยสิบห้านะท่านผู้ชมเขาก็คงจะไม่ถึงเมตรอะนะครับยังไม่ถึงเมตร ก็คงประมาณ เจ็ดแปดสิบ เซนนี่แหละแปดสิบกว่าๆนี่แหละไม่ถึงเก้าสิบหรอกครับไม่ถึงแน่นอนนะครับ น้องเดี่ยวไม่ได้วัดหรอก ก็ เอาเข้าฟาร์มมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเอามาเลี้ยงก็เลยก็เลยรักเอ็นดูนะ ลูกสาวรองเดี่ยวก็เล่นทุกวันนะครับจับเล่นทุกวันรองเดี่ยวก็เล่นทุกวันนะเชื่องเชื่องมาก เอาเป็นว่าสายแคะสองตัวนี้แม่ลูก นะครับลูกก็สูงประมาณ ร้อยเท่าไหร่เนี่ย อ่าลูกก็ไม่ถึงร้อยขออภัยแม่นั้นร้อยสิบห้าบวกลบส่วนลูกไม่ได้วัดนะท่านผู้ชมไม่ได้วัดจริงๆแต่คงไม่เกินแม่หรอกนะ มันก็จะเล็กเหมือนกันนะพ่อเขาก็เล็ก แม่ก็ตัวเล็กก็คงจะเล็กนะครับ แล้วอีกอย่างอีกไม่ กี่อาทิตย์หรืออีกสักเดือนหนึ่งท่านผู้ชมก็เอาไปผสมกับควายแคะพ่อพันธุ์ดังๆที่ สามารถที่จะ เป็นควายแคะได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เอาไปเลือกใส่เอาเอาไปใส่เจ้าข้าวเหนียวเอาไปใส่ข้าวกล้องเอาไปใส่ตัวอื่นตัวไหนก็ได้ที่ท่านผู้ชมชอบนะครับเอา แม่ลูกฟังราคาเปิด ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ต้องเดี๋ยวเปิดไว้ราคารวมส่งเลยนะ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ฟังไม่ผิดครับท่านผู้ชม ควายแคะตัวเดียวเขาก็ขายกันสี่ห้าหมื่นแล้วนะ หายากนะครับ ได้สองตัวแล้วก็ลุ้นตัวที่สามเอาไปผสมอยู่ในท้องนะเอาไปผสมเอาเลย อ่ะแม่ก็อ้วนดีนะครับอ้วนท้วนดีลูกก็น่ารักน่าร่าเริงนะ จับได้เชื่องทุกคนนะครับเชื่องกับทุกคน เปิดไว้ในราคา สามหมื่นเก้าพัน กับห้าร้อย รวมส่ง รวมส่งทั่วไทย นะครับใครอยากได้ก็รีบโทรมา ควายแคะหาไม่ยากหรอกนะแต่ยากตรงที่ว่าจะหาตัวเชื่องๆแบบนี้นะครับ เชื่องทั้งแม่เชื่องทั้งลูกจับแล้วได้จับนิ่งนะใครทุกใครก็เล่นได้นะไม่ขวิดไม่ชนไม่มีเลยนะครับไม่มีแม้แต่นิดเดียวนะครับ เด็กๆก็เอาไปเล่นได้นะ ตอนนี้กำลังหัดขี่นะขี่ได้แล้วแม่นะครับเอาวันนี้ไม่ได้ขี่ให้ดูนะ ขี่ได้แล้วครับเริ่มขี่ได้แล้วแต่ตัวลูกอ่ะมันยังเล็กอยู่นะขี่ไม่ได้เดี๋ยวหลังจะหัก เอาโอเคนะท่านผู้ชมแม่สูงประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าบวกลบนะครับ ก็ถือว่าพัฒนาลงมาอีกนะใส่ตัวดังๆเข้าไปนะก็จะสวยแล้วก็น่าจะ โอเครับประกันความเชื่องที่น่ารักที่สุดก็คือเขาความเชื่องนี่แหละนะ ไม่ไม่แยกนะครับท่านผู้ชมเอาไปกับแม่กับลูกนะรองเดี่ยวไม่แยกนะครับไม่แยกแม่ไม่แยกลูกนะครับให้ให้เขาพัดพากกันไม่นะครับเอาไปด้วยกันนะครับ สามหมื่นเก้าพันกับห้าร้อยเนี่ยลูกนะครับ จับได้เชื่องจริงๆนะครับเล่นกับคนนะครับ ชอบเล่นกับคน ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ดูอยู่นะครับแล้วก็สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามต่อรองกับรองเดี่ยวได้ถ้ามารับเองลดเยอะนะท่านผู้ชม ถ้ามารับเองรองเดี่ยวเปิดให้สามหมื่นถ้วน ค่าส่งนั้นตีไป เก้าพันห้าร้อย นะไกลสุด ถ้ามารับเอง สามหมื่นถ้วนครับ สามถ้วนเลยมาเอาไปได้เลยนะครับเพราะว่าตัดค่าส่งไป เก้าพัน กับห้าร้อย แต่ถ้าถ้ารวมส่ง ก็ เอาระยะทางที่ไกลสุดลองเดี๋ยวจะคำนวณไว้ไง เก้าพันห้าร้อย นะครับเป็นค่าส่งนะ ส่วนใหญ่ที่ไกลๆก็ประมาณนั้นนะไปสารคามไปอะไรอย่างเงี้ยนะไปอีสานใต้อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ประมาณที่ เก้าพัน ครับ เก้าพัน กว่าๆแต่ไม่เกินหมื่นครับผม แต่ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็มาเอาได้เลย สามหมื่น ถ้วน นะครับหรือว่าส่งแต่ไม่ไกลมากก็ต่อรองได้ครับนะต่อรองได้พูดคุยกันได้นะครับผมเอาโอเคครับมีโคมเดียวเน้นๆสายแคะใครที่อยากเลี้ยงให้ลูกให้หลานนะเน้นเอาไปไว้ที่ร้านกาแฟเอาไปเลี้ยงเล่นที่บ้านเป็นความสุขนะครับ เพราะว่าเขาเชื่องมากนะครับมีความสุขหลังเลิกงานนะครับเอามา ให้ลูกให้หลานได้เล่นได้หยอกได้ล้อกันนะครับเป็นความอบอุ่นของครอบครัวนะครับไม่ต้องเลี้ยงเยอะนะเลี้ยงควายแค่สองตัว แล้วก็อยากได้อีกตัวหนึ่งก็เอาไปผสมเอานะครับผสมตัวดังๆดีๆนะครับสายแคะแบบเนียบๆเลยนะครับเอา ทวนอีกรอบครับแม่ลูกลูกอ่าลูกยังไม่ถึงอ่าเก้าสิบเซนนะครับแม่นี่ก็หนึ่งร้อยสิบห้าบวกลบนะครับเปิดไว้ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย รวมส่งมารับเองที่หน้าคอกที่ฟาร์มรองเดี่ยว สามหมื่น ถ้วนหรือใครที่อยู่ระยะทางมันไม่เหมือนกันไม่เท่ากันก็โทรมาสอบถามต่อรองนะครับว่าค่าส่งเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าไกลๆก็ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับแต่ต่อรองได้นะครับอยู่ที่ระยะส่งของอ่าระยะทางว่าใกล้ไกลขนาดไหนนะครับเอาโอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มความงามควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ